รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับพี่น้องชาวนกเขาใหญ่ทุกท่านนะครับ ท่านที่รักในการเลี้ยงนกเขาใหญ่ รักในการต่อนกเขาใหญ่ และรักในเสียงนกเขาใหญ่ทุกท่านนะครับ วันนี้ผมก็จะพาพี่น้องมาชม นกนะครับ อีกตัวหนึ่งนะครับที่เปลี่ยนกำลังจะเปลี่ยนสถานะจากเฉลยป่านะครับ มาเป็นนกฝึกนะครับ นะครับพี่น้อง ดูตัวนี้นะครับ ตัวนี้เป็นนกเฉลยป่าของเจ้ามดง่ามนะครับพี่น้องครับ นี่นะครับ กล้องไม่ค่อยจะโฟกัสนะครับพี่น้องครับ เป็นนกในบางนะครับพี่น้องครับ นี่นะครับตอนนี้ผมได้ผูกขาเรียบร้อยแล้วนะครับพี่น้องครับนี่นะครับ ผูกขาใส่ ห่วงตะกั่วเรียบร้อยนะครับ เขา ไม่จิกเชือกไม่ดึงไม่อะไรแล้วนะครับตัวนี้นะครับแล้วก็ใส่กรงปลาต่อนะครับพี่น้องครับ นี่นะครับ จากกรงใหญ่นะเมื่อก่อนนะครับเมื่อก่อนเขาเป็นนกที่โผนนะครับบินเล่นลมในกรงนะครับ ผมก็เลยมองว่านกตัวนี้เหมาะจะเป็นนกต่อดินนะครับ ผมก็เลยมาฝึก ผูกขานะครับผูกขา ผมผูกขาเขาไว้ ประมาณสักอาทิตย์หนึ่งแล้วนะครับพี่น้องครับ นี่นะครับ เขานิ่งมากแล้วนะครับพี่น้องครับนกอายุประมาณ ก็ประมาณ เจ็ดแปด เดือนเหมือนกันนะครับตัวนี้นะครับ ผมให้ชื่อว่า เจ้ามดดำนะครับพี่น้องครับ ไอ้ที่ชื่อเจ้ามดดำเพราะว่า เนี่ยครับ พี่น้องดูขนเขานะครับ ครับขนก็จะดำนะครับพี่น้องครับ ดำนะครับแต่งดงามทั้งปีกนะครับแต่งดงามนะครับ นะครับ ขนก็จะดำมากเลยนะครับพี่น้องครับ จะเป็นนกโทนสีดำนะครับแล้วก็เส้นขนหมึกนะครับ เส้นเส้น เส้นเส้น เส้นดำนะครับจะดำดำ ดำมากนะครับ ผมเลยชื่อว่ามดดำนะครับ นี่นะครับพี่น้องครับ เนี่ยครับการ การผูกขาของผมนะครับผม ผมมีเคล็ดลับของผมนะครับผูกขานกที่แม่นก จิกเชือกนะครับ ผมก็มีเคล็ดลับของผมนะครับ การผูกขานะครับทีแรกนะครับ เราปลูกนะครับเราจับผูกตอนเย็นนะครับพี่น้องครับ ผูกตอนเย็นตอนค่ำนะครับผูกเสร็จก็เอาเอาแขวนที่นอนก็เลยนะครับผูกเสร็จก็ให้เขานอนเลยนะครับ อย่าให้เขาได้เห็นนะครับ พอผูกเสร็จแล้วก็เข้านอนนะครับนก จะไม่จิกเชือกนะครับพี่น้องครับ พอมาเห็นตอนเช้าบางทีเขาอาจจะลืมนะครับแต่บางตัวก็จิกนะครับมันไม่ทุกตัวนะครับบางตัวก็จิกแต่ว่า มันจะจิกไม่นานนะครับกว่านะครับที่เราผูกตอนเช้าๆนะครับพี่น้องครับ ถ้าเราผูกตอนเช้าหรือตอนกลางวันก็จะเห็นนะครับพี่น้องครับก็จะเห็นแล้วเขาก็จะจิก แต่ถ้าเราผูกเชือกนะครับ ไม่ว่าผูกเชือกหรือใส่ห่วงนะครับพี่น้องครับถ้านกที่ไม่เคยใส่ห่วงขาหรือว่า ผูกเชือกนะครับเขาก็จะจิกนะครับพี่น้องครับ แต่ถ้าเราเหมือนนกกรงหัวหัวจุกเหมือนกันนกอะไรก็เหมือนกันนะครับจับใส่ห่วงผมได้ตำรานี้มาจากการเลี้ยง การใส่ห่วงขานกกรงหัวจุกนะครับ ผมจะใส่ตอนหัวค่ำนะครับ นะครับตอนแรกเราก็ผูกเชือกนะครับผูกเชือกเราถ่วงเบาๆนะครับ ใช้ลูกตุ้มนะครับหรือว่าตะกั่วหรือว่าอะไรก็ได้เป็นเป็นแว่นเป็นอะไรก็ได้นะครับ เป็นแว่นน็อตรองน็อตอะไรก็ได้นะครับเอามาผูกถ่วงเบาๆนะครับถ่วงเบาๆนะครับ ถ่วงเบาพอเขาไม่เราก็ถ่วง อ่า ให้มันหนักขึ้นนิดๆนะครับหนักขึ้นทีละนิดนะครับพี่น้องครับ จนประมาณนี้ก็โอเคแล้วนะครับลูกลูก ลูกนี้นะครับ นี่นะครับลูก ตะกั่วเบ็ดนะครับพี่น้องครับ อ่า เพราะว่าทีแรกเราถ่วงเบาๆนะครับพี่น้องครับถ่วงกับ ตะกั่วเล็กๆกว่านี้นะครับหรือว่าแว่นแว่นรองน็อตนะครับพี่น้องครับ หรือว่าลูกกุญแจอะไรก็ได้นะครับกุญแจเบาๆนะครับ เอามาถ่วงไอ้เชือกมันตึงนะครับพี่น้องครับไอ้เขาพอรู้นะครับ ตอนหลังเราก็มาเปลี่ยนให้มันหนักขึ้นนะครับถ้าพอเขาเริ่มชินแล้วนะครับ เขาจะได้รู้ได้ได้รู้จักนะครับได้รู้วิธีเดินนะครับ พอเขาจะเดินก็ได้รู้ตัวนะครับว่าเขาโดนถ่วงขาอยู่นะครับ นกจะได้เดินเป็นนะครับพี่น้องครับ นี่นะครับ การผูกหัวผูกขาของผมนะครับ ผมผูกขานก ทุกตัวนะครับของผมนะครับถ้าคือถ้าผูกแล้วก็ เขาจะ เริ่มชินไม่นานนะครับเพราะเราเราทำตามขั้นตอนผมทำตามขั้นตอนของผมนะครับ การผูกไม่ใช่เราจับมาถึงจะผูกให้นั่งชานเลยไม่ได้นะครับนก เหมือนตัวนี้ รอขั้นตอนการลงดินแล้วนะครับพี่น้องครับแต่ ที่ยังไม่ลงนะครับ ที่ยังไม่ลงเพราะเขาถ่ายขนนะครับพอผมเอาผูกขาใส่ กรงปลาต่อนี่ก็ถ่ายขนถ่ายขนเกลี้ยงเลยนะครับนั่นขนที่ขึ้นมาใหม่ๆทั้งนั้นเลยนะครับพี่น้องครับมันเป็นเรื่องดีนะครับที่เขาถ่ายขนทีเดียวนะครับไม่ถ่ายพร่ำเพรื่อนะครับ นะครับขนใหม่ๆทั้งนั้นเลยนะครับพี่น้องครับตอนเช้าก็เอามาอุ่นแดดนิดนึงนะครับ ขนใหม่นี่ขนขนใหม่นี่คือ อ่าเราอย่าตากแดดมากนะครับพี่น้องครับเพราะว่า ขนก็ยังอ่อนๆนะครับตากแดดอุ่นๆตอนเช้าๆนะครับพี่น้องครับไอ้ก็รู้สึก อ่า ชุ่มชื่นนะครับแล้วก็ สบายตัวนะครับ ฉีดน้ำน้อยๆนะครับฉีดน้ำน้อยๆละอองปลายๆนะครับ นกตัวนี้ชอบบินมากนะครับพี่น้องครับชอบบินชอบบินเหมือนกับเจ้า ขวัญแก้วเลยนะครับเขาจะบินเขาจะบินโผนในกรงนะครับ จนหางนี่หักหมดนี่ก็หางใหม่นะครับหางใหม่หางเพิ่งงอกมานะครับ เนี่ยครับ เจ้ามดดำนะครับพี่น้องครับ รอฟังเสียงเขานะครับตอนนี้แต่ผมยังไม่ได้ทำคลิปเสียงเขาไว้นะครับรอฟังเสียงนะครับ เป็นนกคูอ่างนะครับพี่น้องครับคูอ่าง คูอ่างหลายคำนะครับผมก็ไม่นับนะครับเพราะว่าบางยกมันก็ตลอดนะครับบางบางถ้ามัน มันคูน้อยๆมันก็ตลอดนะครับแต่ถ้าคูมากๆไปบางทีก็ห้าคำบ้างหกคำบ้างสี่คำบ้างสามคำบ้างแล้วแต่นะครับแล้วแต่จังหวะเขานะครับผม อ่าเขาเป็นนกคูอ่างนะครับแล้วก็เรียกคูนะครับพี่น้องครับเรียกคูกุกเดียวเสียง สวยๆนะครับเสียงกระชากนะครับพี่น้องครับ นี่นะครับ ที่สำคัญเขาแตกมดง่ามหมดเลยนะครับที่ปีกเขานะครับแตกมดง่ามนะครับพี่น้องครับ แล้วก็ เป็นนกที่หล่อเหลานะครับ สร้อยคออะไรก็สวยนะครับเป็นนกป่าที่สวยแล้วก็ อ่าคารมดีนะครับพี่น้องครับคารมดีนั่งนั่งเรียกนั่งใส่คารมนะครับนั่งใส่ มีขัดมีหนุนนะครับ อืม แล้วก็ ขยันเรียกขยันขันนะครับผมเลย คัดเอาไว้ทำเป็นนกต่อนะครับฝากไว้ด้วยนะครับพี่น้องครับเจ้ามดดำนะครับพี่น้องครับ ก็ขอบคุณนะครับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็ให้มาชมนก ที่กำลังจะพ้นจากสถานะของเชลยไปอีกหนึ่งตัวนะครับกลายเป็นนกฝึกนะครับ ต่อไปก็จะไม่ได้เป็นเชลยของ จะไม่ได้ไม่ไม่มีคำว่าเชลยนำหน้าแล้วนะครับนกตัวนี้นะครับจะเป็น นกฝึกนะครับต่อไปนะครับ เจ้ามดดำนะครับผม ขอให้พี่น้องทุกท่านมีความสุขนะครับเข้ามาชมช่องไว้นกเขาใหญ่ฝากกดติดตามกดไลค์ กด ซับสไครบ์ ผมด้วยนะครับสวัสดีครับ